สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะซองสุ่มบีน tutu bear กันค่ะ ช่วงนี้ปอยชอบซองสุ่มแบบนี้มากเลยนะคะ มีแกะมาแล้วสองซองค่ะ ได้ตัว Secret มาด้วยนะคะ ในหนึ่งซองเนี่ยจะมีบีนทั้งหมดห้าตัวค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาแกะที่ซองที่สามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวซองจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ในหนึ่งซองจะมีบีนทั้งหมดห้าตัวนะคะ ซองเล็กจะเป็นแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ มาดูที่ตัวแรกกันนะคะ อุ๊ย ตัวแรกได้เป็นน้องสโนไวท์ค่ะ เป็นน้องผมเปียแอปเปิล มีแล้วหนึ่งตัวแต่ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้น่ารักค่ะ ทีนี้มาดูที่ซองที่สองนะคะ ซองที่สองได้เป็นน้องหมีค่ะ เป็นน้องหมีแบบผิวด้านนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักดีค่ะ ใส่เป็นเสื้อลายทางนะคะ ถัดมามาดูที่ตัวที่สามกันค่ะ ตัวที่สามได้เป็นน้องผมเปีย ชุดสีเขียวผมสีเทานะคะ ตัวนี้ก็น่ารักค่ะ อันนี้เป็นเนื้อแบบเงาเงากลอสซี่นะคะ มาดูที่ตัวที่สี่ค่ะ ตัวที่สี่ได้เป็นน้องหมีสีแดงนะคะ เป็นผิวเงาเงาค่ะ ตัวนี้ก็สวยดีนะคะ สีสดใสมากๆค่ะ แล้วก็สุดท้ายตัวที่ห้านะคะ ตัวที่ห้าได้เป็นน้องผมเปียค่ะ น้องผมเปีย ผมดำ ชุดเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สรุปแล้ว ห้าตัวได้เป็นน้องผมเปียสามตัว แล้วก็น้องหมีสองตัวนะคะ น่ารักมากทุกตัวเลยค่ะ บีนแบบนี้เอาไปติดตกแต่งบนโต๊ะทำงานก็น่ารักนะคะ ตอนนี้ก็มีเยอะมากแล้วค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นน้องผมสีดำผมสีเทานะคะ คราวที่แล้วมีจุ่มมาได้ผมสีเหลืองสองตัวก็น่ารักค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับน้องบีน tutu bear ค่ะ รอบนี้แกะมาก็ได้ตัวถูกใจนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ